สวัสดีครับเป็นแฟนช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับเอาพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับฟุตบอลลาลีกาสเปนบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านเจอกับเอลเช่บาร์ซ่ายี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลมาดริดมาหนึ่งต่อสองทำให้ตามเยอะเลยนะครับฮันซี่ฟลิกจะไม่มีเปดรี้ที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดแถมตัวหลักกาบี้ราฟินยาดานิโอโมโลวันรอฟสกี้เจ็บหมดเลยนะครับตัวหลักๆก็ประตูเชสนี่เกมรับคูบาซี่กาเซียนะครับ ตรงกลางก็ต้องใช้เฟงกี้เดยองนะครับแนวรุกเฟมินโลเปสเฟรันตอเรสลามินยาเมามาคัตแรดฟอร์ดในขณะที่เอลเช่สิบสี่แต้มชนะสามเสมอห้าแพ้สองเกมล่าสุดในลีกบุกแพ้เอสปันยอนมา ศูนย์หนึ่ง แต่ก็ไปแก้ตัวในโกปาเดเรนะครับบุกชนะ ยูดีกาเลสทีมรองบอลมา สี่ศูนย์ ครับโอแดซาราเบียกุนซือนะครับมีเปโดบีกาสคุมเกมรับตรงกลางมีมาติมเนโต้เชอร์แมงมาเรล่าข้างหน้าอันเดซินวากับราฟาเมียนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปสามฤดูกาลก่อนบาซ่าชนะขาดลอยไปกลับในบ้าน สามศูนย์ เกมเยือน สี่ศูนย์ ครับก่อนเกมบาร์เซโลนาเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับบาซ่าหลังพิงฝานะครับแต้มตามมาดริดเยอะแล้วนะครับแล้วจะว่าไปวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านแม้ว่าจะเจ็บเยอะแต่พี่เจนมองว่าพวกเฟมีนลามินยามาฟารันตอเรสแรดฟอร์ดเนี่ยก็เพียงพอนะครับที่จะพาทีมชนะเอลเช่ขาดถึงสองลูกได้กระแสธรรมเทศไหลบาซ่าด้วยวัดใจบาร์เซโลนาจะคืนฟอร์มครับการันตีสองประตูเป็นอย่างน้อยให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ